burger ตัวนี้นะครับมังสวิรัติแล้วก็ต้องบอกว่าอร่อยมากนะครับ พลทำรับประทานเองเป็นประจำนะฮะ ส่วนประกอบส่วนหนึ่งนะครับที่เพิ่มรสชาติให้กับ burger ตัวนี้มากทีเดียวนั่นก็คือ Caramelized Onion นะครับหรือว่าหอมผัดคาราเมลนั่นเองนะครับ Caramelized Onion เนี่ยจะบอกว่าอย่างนี้ครับถ้าคุณผู้ชมมีเวลานะครับแทบไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรเลยครับมีแค่น้ำมันเกลือเล็กน้อยพอละแต่ถ้าเบิกไม่มีเวลาเนี่ยเราอาจจะใส่น้ำตาลช่วยนะฮะเราอาจจะใส่ น้ำส้มสายชูบาลซามิกช่วยนะครับซอยหอมใหญ่นะครับซอยบางๆครับ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับผมใส่ประมาณสักสองช้อนชาก่อนแล้วกัน เคล้าให้น้ำมันเคลือบตัวหอมใหญ่ให้ทั่วดีครับใส่เกลือเล็กน้อยนะครับเกลือก็จะช่วยให้หอมนุ่มเร็วนะครับตัวหอมคาราเมลนี่เราใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับถ้าเท่านี้ก็ประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ไฟอ่อนๆค่อยๆผัดค่อยๆคนดูเข้าไปด้วยนะครับที่เหลือในระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาทำตัวไส้ burger ไส้ burger ก็จะประกอบไปด้วยนี่ครับหอมใหญ่เช่นเดียวกันครับ เราทำไปพร้อมๆกันได้นะครับค่อยๆผัดหอมไปอย่าใช้ไฟแรงนะครับน้ำมันนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะอันนี้เราจะทำตัวไส้นะครับใช้หอมเหมือนกันแต่อันนี้เป็นหอมที่เราสับหยาบๆครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ นี่นะฮะเขานุ่มใสแล้วนะครับแต่สียังไม่มานะครับเราผัดไปเรื่อยๆครับในอีกกระทะหนึ่งนะฮะหอมอันนี้เราก็ต้องให้นุ่มดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับกระเทียมครับสับครับ แครอทนะครับขูดเป็นฝอยครับวันนี้แครอทพลหัวค่อนข้างใหญ่นะครับดังนั้นผมใช้แค่นี้ครับร้อยกรัมนะครับซูกินี่ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ กระเทียมครับผมแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยครับผัดแครอทซูกินี่ของเรานะครับสักพักคุณผู้ชมลองสังเกตนะฮะ น้ำจะออกมานะครับหลังจากที่น้ำออกเราก็ผัดต่อนะครับผัดให้เขาแห้งดีครับหอมคาราเมลของเราสีเริ่มมาแล้วนะครับเราต้องการสีที่เข้มกว่านี้ครับแครอทแล้วก็ซูกินี่หอมกระเทียมของผมนะครับใช้ได้แล้วครับเรายกออกจากความร้อนนะครับ แล้วก็พักให้เย็นลงครับหอมคาราเมลของเราได้ที่แล้วครับผมไม่ได้ปรุงรสด้วยน้ำตาลหรืออะไรทั้งสิ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นความหวานมาจากธรรมชาติของหอมโดยแท้ๆทั้งหมดเลยครับเอาแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวไส้ burger กันนะครับสำหรับตัวไส้ burger เนี่ยนอกจากผักที่ผมเตรียมไว้แล้วเนี่ยผมจะเอา ขนมปังเนี่ยนะครับไปป่นโดยใช้ขนมปัง burger เนี่ยแหละครับใช้ทั้งหมดหนึ่งคู่นะครับถ้าสังเกตนะครับจะเห็นว่าขนมปัง burger ที่พลใช้เนี่ยนอกจากสดใหม่แล้วเนี่ยนะครับ ตัวขนมปังของเขา ยังมีงาติดมาด้วยนะครับทำให้เราได้ความหอมจากงาได้เนื้อสัมผัสที่เพิ่มขึ้นน่าสนใจมากขึ้นนะครับ และแน่นอนครับความสดใหม่ทำให้ ได้รสชาติที่ดีกว่าแน่นอนนะครับใส่ขนมปังลงไปป่นนะครับ แทนที่เราจะต้องซื้อขนมปังสองชนิดใช่ไหมครับเราก็ใช้ขนมปัง burger เลยครับ ใส่โถผสมครับหลังจากนั้นนะครับอันนี้นะฮะเป็นถั่วลูกไก่หรือว่าชิคพีนะครับผมใช้แบบกระป๋องนะฮะ เนื่องจากว่า ประหยัดเวลาเราไม่ต้องมาต้มเองให้เสียเวลา บดครับ ผมจะใส่ส่วนประกอบอื่นๆลงไปผสมด้วยเลยนะครับมี peanut butter ครับผมแล้วก็มีน้ำพริกแกงกะหรี่ครับ นอกจากนั้นนะครับเราจะใช้ไข่ครับไข่เนี่ยเราจะใช้แต่ไข่แดงครับไข่ขาวเราแยกไว้เก็บไว้ทำขนมก็ได้นะครับ หรือว่าบางคนสมัยนี้ที่รักสุขภาพนะครับบางทีก็อาจจะทำ ออมเล็ตแต่ใช้ไข่ขาวอย่างเดียวก็ได้นะครับบดทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอเริ่มเข้ากันแล้วนะครับเราใส่ลงไปผสมด้วยกันทั้งหมดเลยครับแล้วก็มีผักชีนะครับใช้แต่ใบครับ ก็ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ส่วนประกอบของผักที่เราพักไว้ลงไปครับผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับส่วนประกอบตรงนี้ทั้งหมดนะฮะผมจะแบ่งเป็น สี่ส่วนด้วยกันนะครับปั้นให้เป็นก้อนเท่าๆกันครับ นำไปแช่เย็นก่อนนะครับสักประมาณสิบนาทีก็พอครับกลับมาที่ขนมปังต่อนะครับขนมปังสี่คู่ของเราเราต้องมาทาเนยครับเนยก็เป็นเนยอุณหภูมิห้องนะครับ นำลงไปจี่ครับ เรามือจับด้านบนนะครับถ้าด้านบนร้อนแล้วใช้ได้แล้วครับ อ่า กระทะใบเดิมนะครับ ครั้งนี้เราใช้น้ำมันนะฮะเล็กน้อย ใช้ไฟปานกลางนะครับไม่แรงมากเกินไปครับ เราก็เอา burger ของเรานะครับลงมาจี่ให้กลิ่นหอมแล้วก็สุกดีนะครับในระหว่างนี้เดี๋ยวพลก็เตรียมประกอบเลยนะครับมายองเนสเล็กน้อยนะครับ พอสีสวยดีแล้วนะครับเราก็พลิกด้าน burger ของเราครับตกแล้วด้านหนึ่งนะฮะก็ประมาณสักสองนาทีครับ เรียบร้อยดีแล้วนะครับก็นำมาวางบนผักของเราเลยครับหลังจากที่เขาโดนความร้อนนะครับก็จะเซตตัวขึ้นนะฮะเพราะว่ามีส่วนประกอบของไข่มะเขือเทศครับ แล้วก็หอมคาราเมลนะครับที่เมื่อกี้เราทำไว้นะครับเสิร์ฟ burger ของเรานะฮะ และนี่ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งของ burger นะครับทานแล้วรู้สึกดีจังเลยครับไม่เบียดเบียนสัตว์โลกด้วยนะครับและนี่ก็คือ burger ผักรวมผงกะหรี่ครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมพลพรรคนักปรุงครับและถ้าเกิดแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการของเราสามารถกด subscribe รายการพลพรรคนักปรุงได้ตรงนี้เลยครับ